โอเคครับ รถคันนี้มีปัญหาตรงน้ำมันเครื่องนะครับ ไหลออกมาตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดคันเร่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูครับ ว่าแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างหรือเปล่า เรามาดูชุดอุปกรณ์การถอดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นชุดบล็อกนะครับ อาจจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ได้ก็จะดีนะครับ แล้วก็คีมล็อกนะครับ บล็อกที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกเบอร์สิบสอง สิบสองมิลสิบมิลนะครับ ซึ่งเป็นสกรูน็อตที่รถไถนารุ่นนี้มีนะครับ ก่อนที่จะทำการถอดนะครับ ทุกครั้งนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ จะมีจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ท่านถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้เป็นบล็อกหรือคีมประแจก็ได้ครับ ในการถอดนะครับ ก็คือขันคลายออกแล้วก็หาถาดรองน้ำมันเครื่องไหลจนหมดนะครับ แล้วค่อยถอดตัวซิงค์ทั้งหมดนะครับ โดยการไล่เป็นสเต็ปครับ ส่วนตรงคันเร่งนะครับ ก็สามารถใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ ขันออกมาแล้วก็สไลด์สายคันเร่งออกมานะครับ ที่เป็นสลิงนะครับ ออกมานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการแยกตัวออกมานะครับ แล้วก็เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ คลายออกมาแล้วก็สามารถดึงให้สายสลิงคันเร่งหลุดออกมาจากตัวซิงค์ระบบวงจรที่เราจะถอด สังเกตระดับน็อตนิดนึงนะครับ เบอร์สิบสองทั้งหมดเนี้ยจะมีสิบสามตัวนะครับ รอบตรงนี้นะครับก็จะมีสิบสามตัวนะครับ ความยาวของน็อตแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ ให้สังเกตดูความหนาของชั้นซิงค์นะครับ คือถ้าชั้นซิงค์หนาสุด ก็จะเป็นน็อตยาวนะครับ ไล่ลงมานะครับ ก็จะเป็นสั้นลงนะครับ แล้วก็สั้นสุดนะครับ เพราะว่าซิงค์ตัวประกบระยะจะต่างกันนะครับ ก็ให้สังเกตดูชั้นนะครับ layer ของตัวซิงค์เครื่องนะครับ จุดแรกที่ต้องถอดนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ถอดสายออกให้หมดนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ แล้วก็ไล่จุดไปเลยครับ ท่านสามารถใช้เครื่องมือสองชิ้นนี้ถอดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือท่านอาจจะไม่มีประแจเบอร์ที่เป๊ะนะครับ ก็ใช้เป็นคีมล็อกนะครับ ปรับระดับถอด ถอดล็อกออกมานะครับอ่าโอเคครับ เมื่อเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เรามาลงมือถอดกันเลยครับ ตัวโครงกรอบนะครับของตัวเครื่องเนี่ยก็จะแน่นนะครับก็ลองโยกๆแล้วก็เคาะๆดูครับ พอได้จังหวะมันก็จะหลุดออกมานะครับและนี่คือภายในของตัว เครื่องยนต์นะครับ ส่วนที่เราจะต้องแก้ไขนะครับก็คือ ตัวคันเร่งนะครับของ ตัวบังคับคันเร่งความแรงนะครับ มันจะมีอาการโยกหลวมนะครับตอนเราถอดออกมาใหม่ๆตอนนี้เราขันกลับ ไปเหมือนเดิมนะครับโดยใช้น็อตเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบที่เขามีอยู่ด้านบนนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ปัญหาของ เครื่องยนต์ที่น้ำมันรั่วซึมนะครับก็คือ รถที่สภาพนานๆนะครับใช้มาหลายปีเนี่ยช่วงโยกมันก็จะ คลอนมันก็จะหลวมตาม เวลานะครับฉะนั้น เวลาเราตั้งใหม่เราก็ ให้ตัวประกบมันพอดีนะครับตั้ง สายคันเร่งนะครับให้พอดีนะครับ แค่นี้น้ำมันเครื่อง ก็จะไม่รั่วออกมาแล้วนะครับก็ลองโยกดูถ้านิ่งก็แสดงว่าใช้ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ไล่แซะประเก็นเดิมออกนะครับเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเป็น ตัวใหม่นะครับซึ่ง เราก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเฉพาะรุ่นนะครับใส่กันได้ลงบล็อกพอดีนะครับ แต่ประเด็นคือต้องแซะ ตัวประเก็นเดิมออกให้ เรียบร้อยนะครับเพื่อความแนบสนิท นี่นะครับนี่คือประเก็นตัวใหม่นะครับที่เรา แปะเข้า มันเป็นล็อกนะครับไม่มีกาวไม่มีอะไรนะครับก็มีจุด mark อยู่นะครับ มีจุดบังคับอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง อะไรทั้งนั้นนะครับก็คือเอาให้ตรงจุดพอนะครับแล้วก็ประกอบเครื่อง เข้าไปแล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิมครับเมื่อเราใส่ประเก็นเรียบร้อยนะครับก็ เราจะประกอบเหมือนเดิมนะครับ อ่าอ่าโอเคตัวนี้เราก็ถอดมานะครับก็จะใส่เหมือนเดิมละ ต้องค่อยๆนะครับ ให้ลงล็อกพอดี เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมขันสกรูกลับนะครับตรวจสอบทุกจุดให้เรียบร้อยนะครับให้เหมือนเดิม นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทไปเลยครับ ท่านสามารถสตาร์ททิ้งไว้นะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วมาดู ตรงจุดนะครับ บริเวณคันเร่งนะครับ ว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่า ครับ ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ก็แสดงว่าท่านแก้ไขปัญหาได้ ตรงจุดแล้วครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ เราแก้ด้วยมือเราเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม